เราต้องลงไปด้วยนะ ห้าร้อย
วันนี้เราจะไปไหนครับผม
วันนี้พาข้าวพาไป
ไปไหนครับ
ไปส่งกบ กบทอง
ส่งกบ อ่ากบ เนื้อครับผู้ช่วยครับวันนี้เราเตรียมอาวุธมาเรียบร้อยครับ นี่ครับ นี่คืออุปกรณ์นะครับอุปกรณ์จับกบนา วันนี้ผมจะพาคุณไปล่านะครับ บนยอดเขานะครับ นี่ครับบรรยากาศ เราจะต้องเดินไปกี่กี่กิโลครับ เราจะต้องเดินขึ้นไปอีกกี่กิโลครับ
หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลกว่าๆนะกับสองโลอ่ะ
ไม่ไม่ ก็ประมาณกิโลหนึ่ง
อ่า
ประมาณประมาณ
อ่าเราต้องขึ้นเป็นภูเขานะครับนี่กบภูเขานะครับ นี่ครับเป้าหมาย อ่าครับ วันนี้เราจะพาไปล่านะครับ ไม่รู้จะได้สักกี่ตัว ต้องเดินขึ้นยอดเขาไปนะครับ ครับเราก็จะขึ้น นะครับทีมงานนะ
จริงๆถ้าถามว่าขึ้นมาก็ลุ้น
เราขึ้นไปบนยอดเขานะครับ รู้สึกไงบ้างครับ รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกกระหาย
ไม่เหนื่อยนะ
ไม่เหนื่อย
อ่า ยอดเขามูโดครับขึ้นมาครับ สูงริบลิ่วเลย นวดไกลๆครับเราจะต้องเดินทางไปครับ ยังอีกเยอะ นัว นัวครับ
หยุดรถหน่อย
เนี่ยเราขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่ขึ้นปลายยอดแล้วนะครับปลายยอดของภูเขาแล้วนะครับ
ว่าเราไปเปิดเคลียร์มาแล้วทำสองรอบสองรอบนี้ เราที่แทงกบ
ลองเดินอีกไกลนะครับ อย่าหอบนะครับ
เราไม่ลงขึ้นมานี่ ว่าอย่างนี้เป็นธรรมชาติเลยนี่สมบูรณ์อยู่ นี่ชื่อนกหมูเพนี่นะตอนนี้ มันคือตัว เจอลากเบ็ดคันเบ็ดแล้วก็ไม่เจอเลย
ยาวกว่านั้นอีก อะไรนึก
อืม
น้ำก็ยังมา
นั่นมา พอค่อยนี่มาของของของหู
เยอะกว่านะ
อืม ความน่ากินน้อย
นั่นยังสมบูรณ์อยู่